เปิดคลังรถหรูหมาก ปริญ แต่ละคันไม่ธรรมดาอลังการสมฐานะ ชีวิตดีๆอยู่ในช่วงขาขึ้นของนางเอกซุปตาร์คิมเบอร์ลี่เลยก็ว่าได้ เพราะนอกจากเธอจะถูกแฟนหนุ่มหมาก ปริญ ขอแต่งงานไปหมาดๆที่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์ ตามข่าวที่ได้นำเสนอไปก่อนหน้านี้แล้ว โดยทั้งคู่ได้พร้อมใจกันโพสต์ภาพหลังสวมแหวนตีตราจอง ซึ่งหมากเขียนข้อความว่า We decide on forever ใช่ครับผมพร้อมแล้ว และเราพร้อมแล้ว ในขณะที่คิมเขียนข้อความว่า Say yes to my best friend and to love of my life ซึ่งวันนี้เราจะพาไปส่องไลฟ์สไตล์และความอู้ฟู่ของฝ่ายชาย ผู้หล่อเท่แบบหมาก ปริญ แน่นอนว่าหนีไม่พ้นรถยนต์ ที่มีตั้งแต่แนวคลาสสิก ไปจนถึงสปอร์ตคาร์อาทิ Ford Mustang Porsche Range Rover Evoque Volkswagen แถมแต่ละคันราคาก็ไม่เบา รวมๆแล้วก็เหยียบหลายล้านบาทเลยทีเดียว ความอู้ฟู่ของฝ่ายชายยังไม่จบลงแค่นั้น เพราะก่อนหน้านี้หนุ่มหมากได้ลงทุนสร้างบ้านหลังใหม่ ติดริมน้ำ ซึ่งดูจากภาพที่เจ้าตัวโพสต์ลงโซเชียลมีเดีย ก็มีความใหญ่โตไม่เบา จนหลายคนมองว่าจะใช่เรือนหอของทั้งคู่หรือเปล่า แถมตอนให้สัมภาษณ์หนุ่มหมากก็ขออุบเอาไว้ก่อนด้วย นอกจากนี้เจ้าตัวยังเคยให้สัมภาษณ์เมื่อนานมาแล้วว่า ถ้ามีเรือนหอต้องอยู่ใกล้กับโรงเรียนของลูก ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าบ้านหลังนี้จะอยู่ใกล้กับโรงเรียนหรือเปล่า ขอขอบคุณข้อมูลจากทีนิวส์ขอบคุณค่ะ